ฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องไง
สวัสดีเช้าวัน อังคาร
เรื่องเงี้ย เรื่องเงี้ย
แปดนาฬิกากับอีกยี่สิบนาที
อาหารเช้า
อาหารเช้าห้องคลอด
คุยคุยกันนี่คุยกันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อ เมื่อวัน เมื่อวันที่บอกว่าจะไปงานแต่งแล้วบอกว่า จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกัน ไม่ได้ถ่ายเลยมืด
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันไปก็สาย
อร่อยไหม
ผัดมะเขือก็ดิ
โอ้โห ตอนนี้คงจะคุยเยอะไม่ได้แล้วสมาชิกมาเพียบ
อุตส่าห์ลุกมาทำแน่ไหมใส่ไข่
เอาเปิดเลยเปิดเลยเขาไม่ได้กับข้าวมาวันนี้ วันนี้ก็
อุตส่าห์ลุกขึ้นมาทำ
วันนี้ก็ทำไก่คั่วเค็มมาให้กินอร่อยมากดูสิ
ไม่ใช่อะไรหรอก ลุกมาใช่ไหม
เอกินใหญ่เลยเห็นไหม
ซักผ้า
โอ้โห โดนแย่งที่
ซักผ้า
บุ๋มก็กินเห็นไหมเนี่ย
ทำได้
อาหารเช้า เดี๋ยวทานอาหารเช้ากันก่อน
ลุกมาตีห้าครึ่งมาซักผ้าไง
จะกินเชิญ ห้องคลอด
มีด้วยเนี่ย
ตลอดทั้งวัน
โอ้ยย้อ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 ย
อ้าวเหรอ